แขกผู้มีเกียรติเริ่มมากันเยอะแล้วครับเนาะ
ครับผมถ้าสมมติว่าเข้าสู่ลำดับพิธีการนะครับก็จะมีท่านอาจารย์ของเรานะครับก็ท่านก็จะ
อ่า
แสดงความยินดีให้กับรุ่นพี่ปีสี่นะครับซึ่งที่เราในกบการศึกษานะครับ
ครับ ครับ
นะคะ สำหรับความรู้สึกในวันนี้ก็มีความปิติยินดีนะคะเป็นอย่างมากที่พวกเราเนี่ยได้ ให้เกียรตินะคะอาจารย์ทุกท่านเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันถือว่าเป็นวันดีนะคะ วันที่ เริ่มต้นของการเป็นสิริมงคลกับชีวิตให้กับพี่ๆปีสี่ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออาราธนาเนาะ คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ พระธาตุดอยสุเทพนะคะ คุ้มครองพวกเราทุกคนให้ อ่าอยู่รอดปลอดภัย มีความสุขความเจริญ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
One, two, three.
สวัสดีครับ ตอนนี้ ComEd ทีวีของเรานะครับ มาอยู่ที่งาน Good Bye Senior นะครับของรหัส ห้าสิบสอง นะครับ หรือพี่ปีสี่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆกันเลยครับ
เป๊ะเวอร์
ครับรู้สึกไงบ้างครับสำหรับงานในวันนี้ครับ
อ๋อพี่ก็รู้สึกภูมิใจที่น้องๆจัดงานเลี้ยงนี้ขึ้นมานะขอเป็นตัวแทนของรุ่นพี่และกันพี่ก็อยู่ปีสี่แล้วเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกท่านและทุกคนนะครับที่มาจัดงานนี้ขึ้นมาและเป็นกำลังใจให้น้องๆที่จะ ในการเรียนต่อๆไปแล้วก็ขอให้สำเร็จการศึกษาด้วย
รู้สึกไงบ้างครับสำหรับงานในวันนี้ครับผม
ครับผมก็พี่รู้สึกดีใจมากครับที่น้องๆปีสองแล้วก็ปีสามครับได้ให้เกียรติจัดงานบายเนียร์ให้พวกพี่ปีสี่นะฮะก็ภูมิใจจริงๆ ก็วันนี้พี่ปีสี่ก็ดีใจมากนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ภูมิใจครับ และขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับ ทุกคนที่ จัดงานนี้ให้รุ่นพี่นะครับ ขอบคุณอย่างมากเลยครับ ก็ขอให้จัดอย่างนี้ทุกปีนะครับ ขอบคุณน้องๆครับขอบคุณครับ
ก็สนุกดีค่ะเอ่อนักนักน้องๆก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ
รุ่นพี่ก็ดีใจมากครับที่รุ่นน้องจัด มี ซุ้มลูกโป่งนะแล้วก็มีอาหารเลี้ยงรุ่นพี่ รุ่นน้องก็ ก็ขอบคุณรุ่นน้องนะครับ
วันนี้อาจารย์ก็เห็นปีสี่มากันพร้อมเพรียงกันนะครับ รู้สึก ยินดีนะครับ ก็เป็นงานบายเนียร์ที่ดูแล้วอบอุ่น
เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจที่นักศึกษาจะจบแล้วเอ้ยปีนี้ในปีนี้ก็ดูคึกคักดีเนาะดีใจที่ พวกเราได้มีสังสรรค์เฮฮา ปาร์ตี้กับรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องได้รู้รักสามัคคีนะครับ สมานกลมเกลียวกันนะครับ โอเคครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจกับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ทุกๆคนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จขอให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนคืนสู่เหย้าชาว CMRU นะคะ สวัสดีค่ะ
หนึ่ง สอง สาม